คือเราเป็นแบบว่าอยู่กับซัมซุงมานานค่ะ ใช้มาตั้งแต่ S จนเป็น Flip แล้วก็รู้สึกว่าทุกๆรุ่นของเขาแบบพัฒนาให้มันดีขึ้นจริง ๆอะ
อ่าถือมาด้วย
พูดแล้ว
ขายเลย
ติดมาไม่ได้แบบว่าอะไรนะ แต่ว่า
เออ
คือหน้าจอเขาพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น
อ่า
แล้วก็พูดตรงว่าสายที่ทำคอนเทนต์นะมัน make sense มาก เราเป็นผู้หญิงคนเดียวบางที เพื่อนก็ไม่ได้เยอะ
เออ
แฟนก็ไม่มีอ่าเราก็ตั้งถ่ายไปคนเดียวได้ไม่ไม่ต้องพึ่งใครเป็นแบบฟังก์ชันที่เหมาะกับคนยุคใหม่สำหรับคนทำคอนเทนต์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า เออ
ดีไซน์น่ารักอ่ะ สีก็มีให้เลือกเยอะแล้วสีใหม่ของเขาสีมิ้นท์เป็นเลยใส่สีนี้มา
อ่า
ประมาณนี้
อันนี้เรียกว่าสะดวก
ถูกต้องสะดวกจอใหญ่ขึ้นพกง่าย
คนรุ่นใหม่ เออ เออ
ขนาดกระทัดรัด
อ่าอันนี้ได้ลองใช้เองหรือยังลองใช้หรือยัง
ค่ะ อันที่เป็นธาตุเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ใช้มาทุกๆ Flip อยู่แล้ว
โอเคก็คือเรียกว่าถูกใจ
ถูกใจแน่นอน แล้วก็เชื่อว่าถูกใจทุกคนแน่นอน
อ่าก็คือใครสนใจก็คือรีบจับจองกันได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะคะ จริงๆ มีทั้ง Flip แล้วก็ Fold เอาตามสะดวกเลย หรือจะซื้อ สอง เครื่องไปเลยก็ได้ เออ
โอเค
ค่ะ
ถามถึงทริปเที่ยวหน่อยเป็นยังไงบ้างไปเที่ยวมาไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ โอ้ โอ้
ไม่หรอหรืออะไรทำไมถึงโอ๊ะโอ๊ะ
ก็เพิ่งไปเที่ยวมาดากัสการ์มาค่ะ ก็ เหมือนรู้ซึ้งชีวิตดี แล้วก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่ ได้ใช้เวลาในการแบบผ่านอุปสรรคไปกับเพื่อนจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืมกี่คนไปกี่คนนะ
ไปเจ็ดคนแบบเป็นแก๊งชื่อ
อ่า
Friends Fly
อ่า
คือตอนแรกไปมาดากัสการ์เราดูการ์ตูนอะ
อ่า
มันก็แบบ I like to move it move it
เออ
ก็คิดว่าแบบน่าจะน่ารักน่ารัก
แต่ความจริง
เหมือนเขาน่าจะเป็นประเทศเป็นประเทศที่แบบว่าเขาบอกว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจยากจนอันดับหนึ่งเป็นอันดับสี่ของโลกอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ภาพไม่ได้เป็นอย่างในหนังนะ แต่ก็รู้สึกว่าได้ได้ใช้ชีวิตกับเพื่อนได้เห็นอารยธรรมที่แตกต่างจากประเทศเราไปอะค่ะ สนุกดีค่ะ
มันมันมันมีอะไรที่แบบว่าตาตึงไหมทริปเนี้ยที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันสุดยอดมันไม่เหมือนที่คิด
พี่ หนูนั่งรถร่วมกันอ่ะ
เออ
สามสิบหกชั่วโมงอ่ะ แล้วทางเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเจ้าเข้าตลอดเวลา แล้วมันแบบ
มันเป็นยังไงทางมันตรงหรือว่าทางมันแบบ เด้ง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 
มันไม่มีถนน
เออ
มันเป็นทราย มันเป็นทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า โอเค ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะนั่งอย่างเงี้ย
เออ
ไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ ไม่มีสัญญาณเน็ต ไฟดับ
อ่า
น้ำไม่ไหล เราก็เลยรู้สึกว่า เออ ตอนแรกเรานึกว่าเรามาพักผ่อน แต่จริงๆ เราไปเข้าค่าย
ไปเหนื่อย
ใช่ แต่ก็รู้สึกว่า มันดีอะเพราะถ้าเราไปคนเดียวเราคงระทมมากอะแต่พอไปกับเพื่อนเราเลยรู้สึกว่ามันมีคนแชร์สิ่งนั้นด้วยกัน
อ่ะเพื่อนมีบ่นไหมระหว่างทางเป็นยังไง
อะไรนะคะ
มีบ่นกันไหมระหว่างทางพูดอะไรกันบ้างเออ
ตั้งแต่ก้าวแรก จนก้าวสุดท้าย ทุกวัน แต่ว่ามันก็เป็นการบ่นที่สุดท้ายเรารู้สึกว่ามันคุ้มค่านะที่ได้ไป เพราะขนาดกลับมาเรารู้สึกเราเหนื่อยแล้วอะ กระเป๋าอะ อยากถูกส่งไปต่างประเทศอีกอะ
ฮะ
กระเป๋าลงไทยใช่ไหม เขาลืมเอากระเป๋าพวกก้อยลง
เอาเลยเหรอ
ทุกคนบินต่อไปฮ่องกง เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันช่างเป็นทริปที่แบบบุกป่าฝ่าดงดีอะไรอย่างเงี้ย
เออกระเป๋าก็ไม่ได้อีกค่ะกับ
ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบ จนคิดว่าจบแล้วมันก็ยังไม่จบประมาณนั้น
ไม่มีอะไรราบรื่นเลยทริปนี้
ใช่
เออ
สิ่งเดียวที่ราบรื่นก็คือความสัมพันธ์เอ
อ่าคือระหว่างเพื่อน
อ มีเพื่อนมีเพื่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเออเออคนกลุ่มนี้อยู่กับเรามาเป็นสิบปีมันก็คงอยู่กับเราไปจนแก่อะไรเงี้ย
เออ มีคำอะไรที่สะบดสะบดเยอะที่สุดทริปนี้
ไม่ติด
อุ้ยพูดได้หรอ พูดได้หรือเปล่า
พูดไม่ได้เนาะพูดไม่ได้เนาะเซ็นเซอร์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
แต่ว่า อะอะ
เฮ้ยอะไร
ส่วนใหญ่จะเป็นทางถอนหายใจอ่ะ
เออ
โอ้ย
ใครชวนใครชวน
คนดูโหวต
อ๋อโหวตให้มา
คือเราแค่คิดว่าแบบเฮ้ยครั้งหนึ่งอะเรามาทำตามสิ่งที่คนดูโหวตกันดีกว่า
เออ
ก็เลยเสนอไปว่าในเดือนนี้มีประเทศอะไรที่น่าไปบ้าง เลือกมาสามประเทศ มาดากัสการ์ เนเธอร์แลนด์ แล้วก็เยอรมัน และแน่นอนว่ามาดากัสการ์ก็ชนะ
เออ แล้วแล้วถ้าให้กลับไปอีกกลับไปอีกไปไหม
เรียบร้อย
เดี๋ยวคิดคิดนานละ
คือ
เออ
ตอนที่จบจบมารู้สึกว่าคุ้มค่าที่ได้ไป happy ที่ได้ไป แต่ถ้าต้องไปอีกครั้ง คงต้องว่างจริงๆอ่ะ
ไม่เอาแล้วเนาะ
ต้องว่างจริงๆค่ะ
เออ
แต่ทีนี้ก็แอบแซ่บกันทุกคนเลยแข่งกันไหมคะ
แซ่บเหรอ
แข่งกันแซ่บเออ
ก้อยชอบมากเลยพอทุกคนจะพิมพ์มาบอกว่า เฮ้ย มันดูชีวิตสบายมาก
ดูสวยเออ
เพราะเรามีกล้องที่ดีไงมันก็เลยแบบว่า
อ่า
สามารถบอกประชาชนได้ว่า เฮ้ย มันคือสวยจริง แต่ว่าลำบากไหมก็ลำบากจริงๆแซ่บไหมก็
เรื่องแซ่บเออความแซ่บล่ะ
ให้วีละกันแซ่บสุด เออ
ของเราก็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 ไม่น้อยหน้าอยู่นะของเรา
ค่ะ เราเหรอคะ เราก็เรื่อยๆค่ะ ให้ไปเป็นแบบหมู่มวลหมู่มวล
อ๋อไม่อยากทำตัวให้มันกลมกลืนเนาะ
ใช่ให้มันเนียนๆไป
ตั้งแต่โสดแล้วแซ่บขึ้นไหมก้อย
ถ้าให้ตอบก็จะรู้สึกว่า เราคิดว่าเราแซ่บอยู่แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมล่ะ
คือเรารู้สึกว่าจริงๆ การแต่งตัวหรือว่าอะไรที่เป็นเราเราเราค่อนข้างเป็นตัวเองแสดงออกในแบบของตัวเองไม่ว่าเราจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอโสดคนก็อาจจะ อาจจะเออโฟกัสขึ้นเยอะ แล้วก็อาจจะมีเวลาในการไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เยอะขึ้นก็เลยมีโอกาสลงเยอะขึ้นมากกว่าค่ะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอก้อย
อะไรนะคะ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
เออ ใช้ใช้คำว่า
เออ
ไม่รีบอะไรเลยดีกว่า แต่ถ้าถามว่าคุยกับใครไหมที่เป็นจริงเป็นจังไม่มีเลยค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าไม่รีบนั่นแหละก็เลยไม่ได้จริงจัง
พอไม่รีบด้วย แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เหมือนอยากใจเย็นๆกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าเอาจริงๆมันก็
ทำไมประสบการณ์ที่แล้วมามันทำให้ต้องไอ้นี่สูงเลยเหรอ
เราก็สามสิบแล้วเนาะ ไม่ไม่ไม่เรารู้สึกว่าหลาย ๆ ครั้งเราแบบ เราไม่ได้ไต่ตองอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต หรือถามตัวเองอย่างจริงจังก่อนว่าเราต้องการอะไร เราเราเลือกสิ่งนี้แบบไหนอะไรเงี้ย พอเราทำทุกอย่างไปแค่ทำไป ข้ามไป เราเลยรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันเกิดปัญหาก็เกิดจากตัวเราด้วย เราเลยรู้สึกว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราควรจะถามตัวเองจริงว่าเราต้องการอะไร ฟังตัวเองให้เยอะขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าไม่รีบเลยค่ะ
เออแล้วอย่างตอนนี้เวลาหนุ่มๆเข้ามาเราทำยังไงอ่ะก้อย
อะไรนะคะ
หนุ่มๆเวลาเข้ามา เราทำยังไงปฏิเสธไปก่อนหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็เนียนๆ <laughs> ไม่ถึงว่าก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรที่แบบดูโฉงฉางเรารู้สึกว่าสบายสบายถ้าเข้ามาแล้วมัน สบายสบายมันก็ ก็จะสบายสบายไปประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้เออ
อะไร
ไม่ไม่ต้องแนะ
เพื่อนๆทุกคนบอกว่าไม่ต้องรีบ เพื่อนเห็นไปในทิศทางเดียวกันเพราะเรารู้สึกว่า ทุกๆวันน่ะทำงานมันก็
เหนื่อยแล้วเออ
รีบทุกอย่างมันรีบมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะหันไปมีคนรักสักคนมันต้องต้องเป็นพื้นที่สบายใจอ่ะ มันเหมือนผับเหมือนกันเนาะตอนเนี้ย
เออจริงมันเออ
ประมาณนั้นค่ะก็เลยก็เลยชิลๆมากค่ะ
คนที่จะแบบเข้ามาช่วยดูแลกันละกันต่อไปมันต้องประมาณไหนก้อยที่เราคิดรู้สึกว่าแบบเออหาละอยากได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยทายนี้แหละ
ก้อยไม่ได้วางอะไรไว้ขนาดนั้นเลยอะแต่ว่าก้อยแค่รู้สึกว่า อยู่หมายถึงว่าคุยกัน รู้เรื่องต้องเป็นคนที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็ สบายมั้งคะ เออคิดว่าสบายที่ได้อยู่กับเขาแต่จริงๆไม่มีอะไรตายตัวเป็นคนที่แบบสัญชาตญาณเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีแบบว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าขนาดนั้นค่ะ
เออ แล้วเรามี มีคิดไหมว่าแบบว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่ไม่รีบตอนไหนแล้วเออ
ไม่รีบแล้วก็ไม่คิดด้วย
เออ
มันก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวมาเราก็คงคงรู้เองอะไรประมาณนี้เราก็ไม่อยากจะพยายามอะไรกับกับสิ่งนี้มากนักอะไรประมาณนี้ค่ะ
กับกับกับคุณนิกกี้ยังคุยอยู่ไหมทุกวันนี้
พี่นิกกี้ก็คุยเรื่องเดียวก็คือเรื่องน้องไนล่า
อ่า
เรื่องน้องหมาค่ะเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นข้อตกลงที่เรามีร่วมกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ที่คุยกันได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
ก็ยังมีน้องหมาที่ต้องขับไข่กันอ่ยู่
ใช ใช่เพราะว่ามันก็สลับกันเลี้ยงแต่จริงๆการสลับกันเลี้ยงมันก็ชัดเจนแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรต้องเจอกันอ๋อแต่ก็มีถ่ายหกฉากด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะมันก็ยังมีโอกาสที่ได้เจอกันบ้างก็เป็นเพื่อนกันค่ะโอเคนะ
ก็คือยังมีอัปเดตสารทุกข์สุขดิบกันปกติ
อัปเดตเหรออัปเดต
อัปเดตไม่ไม่หรอไม่ได้อัปด้วย
ก็ไม่อัปเดตนะ ไม่ได้อัปเดตเรื่องเราก็คือสมมติก็คือส่วนใหญ่ก็คุยกันเรื่องเรื่องน้องไนล่าเนี่ยแหละค่ะหรือว่าอ๋อหรือว่าถ้าจะเป็นอะไรที่แบบอืม
เออ
เป็นเรื่องที่แบบคุยค้างคาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง
เรื่องงานเหรอ
เรื่องงานใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องงานค่ะส่วนเรื่องชีวิตก็คือถ้าสมมติว่า ถ้ามีอะไรที่ต้องคุยมันก็ก็จะคุยแต่ไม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 ่ค่อยมีค่ะ
อื
ค่ะ
มสมมติอะไรก็เลยอ่า
อย่างล่าสุดได้เห็นข่าวไหมคะได้เห็นข่าว
เห็นข่าวไม่เห็นว่าอะไรคะ
เหมือนเขาจะมีสาวใหม่หรือเปล่า
อ๋อ เป็นข่าวเหรอคะแต่ว่าเอางี้ในทุกๆวันเนี่ยจะมี ความน่ารักของแบบแฟนคลับอะเนาะ
เออ
ส่งไว้ให้ดูเหรอ
ค่ะ
ยังมีอยู่ใช่ไหม
ทุกวัน
คือเป็นเอฟซี
ก็ส่งเรื่อง
เราอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ว่าอาจจะเป็นแบบเขาอาจจะเป็น เอฟ ซี ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อาจจะยังรู้สึกว่ายังยังชอบในชื่นชอบคู่เราเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะบอกเราเรื่อยๆว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ย
อัปเดตอัปเดตอัปเดตก่อนเราเหรอ
เรารู้สึกว่าเรามีแบบ ข่าวแบบที่บอกเราตลอดก็พอจะทราบบ้างค่ะแต่ว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็นแบบนี้เลยไม่ไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูค่ะ
เราไม่ได้คุยกับพี่นิกกี้บ้างไหมคะก้อย เรื่องค่ะเรื่องนี้ค่ะ
เคยคือเคยคุยกับเขาแค่ตอนตอนที่เราตัดสินใจตกลงกันไปแล้วก็แค่พูดว่า ถ้าเขามีคนใหม่มีความสัมพันธ์ใหม่ที่ดี แล้วมันเป็นคนที่เขามีความสุขเรายินดี เพราะว่าเราจบกันด้วยดี เราจบกันด้วยความแบบความรักที่มีต่อกัน เพราะฉะนั้นอะ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขแล้วก็เชื่อว่าอะไรที่เขามีความสุขก็ว่าก็ happy ทั้งคู่ก็อย่างเท่าที่ทราบมาจากการที่มีคนชอบ ดี เอ็ม มาบอก เราก็จะบอกคนที่ทักมาบอกเราว่าเฮ้ยอะไรที่เขา happy คือโอเค ไม่มีปัญหาแต่ถามว่าได้คุยกันส่วนตัวไหมว่า อุ้ย
ยังไงคะไม่ไม่ม
เออ ไม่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 ได้คุยก็
ี
คิดว่ามันเป็นชีวิตของเขาอะค่ะ
อืมเรียกว่าก็คือแล้วแต่แล้วแต่กันและกัน
ประมาณนั้นนะ ใช่ใช่ใช่มันก็เหมือนเพื่อนหมายถึงว่าเราเลิกมามันก็เหมือนเพื่อนกันก็ว่า เรื่องนั้นมันจะไม่ใช่เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องหรือว่ามีสิทธิ์ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าถ้าเขาอยากบอกหรือเขาอยากพูดคุยกับเราเขาก็จะคงจะบอกเราเองอะไรประมาณนี้ค่ะ
คือเอาง่ายๆว่าถ้าเขาจะ move on ไปก็คือยินดี
ยินดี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 เลย
เหมือนเราก็ move on ได้ด้วยใช่ไหมคะ
เออพูดยังไง
เออ ก้อยว่า
เออ
ก้อยว่าตั้งแต่วันที่ตกลงกันจนถึงวันนี้อะ เออทุกเราทั้งคู่แบบเคารพการตัดสินใจของกันและกัน แล้วก็เลือกที่จะดำเนินชีวิตของเราทั้งคู่ไป ในทางที่โอเคในในแบบที่เป็นเรา
เออ
ก็ถ้าเขาใช้คำว่า move on ก็ว่าก็ move on ทั้งคู่แหละค่ะ การเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
เออขอ status ตอนนี้ของตัวเองสามคำ เออยังไงสวย โสดได้
อ่ะ
อ่า
สงบอ่า
ไม่มีสงบ
โสดอ่า
อีกคำหนึ่งอ่ะ
อะไรวะ
แซ่เสียแซ่
แซบเลยเหรอแซบเลยเหรอได้แซบ
แซ่ สงบโสดแซ่
เหมือนมัน contrast กันเหมือนกันเนาะ
ยังไงวะ
เออแต่มันก็อย่างเงี้ยแหละชีวิตก็งงๆ สงบโสดแซบค่ะ
เปิดเนาะเปิดใจเปิด
เปิดเปิดเปิดค่ะ ชิลๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ